ยังคือยืนคักแท้บัดนี้ฮะ
ยืนบ่ซ้ำหมก
เอ้ายืนเบิ่งเอื้อยยังบัดนี้บ่เคยเห็นบ่
ซ้ำหมกห้าม
ฮะ
ซ้ำหมกห้าม
งาม
โดย
โอ้แม่นบ่
สาวมุกดามีหยังให้เพิ่นว่าปีใหม่นี่
เนาะ
แม่น
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั่วพ่อกันมื้อนี้กันเนาะได้มาหา ทางครอบครัวบ่าวพัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าทางเพิ่นก็รู้สึกว่ามีข่าวดีเข้ามาเนาะช่วงนี้เนาะอ่ะก่อนอื่นก็ไปทักทายสบายดีทางเพิ่นก็ผู้จักไปทางใดเด้ทันเพิ่นอยู่บ่เนาะ เอ้าบักหล่าสบายดี ยังคือยืนคักแท้บัดนี้ฮะ
ยืนบ่ซ้ำหมก
เอ้ายืนเบิ่งเอื้อยยังบัดนี้บ่เคยเห็นบ่
ซ้ำหมกห้าม
ฮะ
ซ้ำหมกห้าม
งาม
โดย
โอ้แม่นบ่
สาวมุกดามีหยังให้เพิ่นว่าปีใหม่นี่
เนาะ
แม่น
ตายห่าได้อยู่ ฮะ <laughs> ย่องอย่างได้มันก็โพกกันนะนี่ โอ้ยตาย
ไม่สาวมุกดา
เอาซะเอานมนี่เอาลูกอ่ะ
สาวมุกดา
แบ่งกันเด้อ
คันย่องได้บ่พัดขอย่องนำหน่อยเด้อ
เออ โอ้เอาแจกกันกินเด้อกินนมนอนเด้อแม่นกินนมไปรอเด้อกินนมนอนเด้อ <laughs> นมนอนเนาะบักละเบิ่งเขามาเยี่ยมมาหาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต่อ เฮ็ดหยังสาทางนี้ก็ลูกกลัวแท้นี่เอ้าสบายดีเด้อ
กำลังพับเครื่อง
ต่อ พับเครื่อง โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ กาเกียมแล้วมื้อสิสิ้นปีมงปีใหม่ผู้ไอ้กับพ่อลุงอ่อนมาแล้ว เอาสบายดีเด้อโดย ต่อ หากระตื่น เฮ็ด
เบิ่ง มันพอแค่สองเลย
<laughs>
จะได้อาบน้ำด้วย
บ่ได้ไปกินปีใหม่บ่จ้ะ
ฮะ
บ่ได้กินปีใหม่บ่จ้ะ
โอ้สังคมนี่บ่มีปีใหม่ได้ <laughs> ไปตลอด <laughs> สังคมนี่บ่มีปีใหม่ ปีใหม่กับ
มีแต่ปีเก่า
ผู้อื่นผู้แลเนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ดูทางมาพัดเพิ่น ทางนี้เด้ปีใหม่ไปกินอยู่ไสซะทางนี้
ก็คือสิ เล็กๆน้อยๆอยู่เฮือน
โอ้สั่งสรรค์เพื่อนเนาะ
ซื้อกระปุ่นซื้อหยังมากินแล้วก็แล้ว โดย
เพราะว่า
มักระเบิดลูก
มาระเบิด อ่ะเบิ่งนั่งนี่ก่อนเด้อ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยนั่งก่อนบ่ได้เข้ามาหาหลายมื้อเติบนะแถมมื้อเดียว เป็นได้ดินดอนตอนหญ้าเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดแคแล้วเบิดแล้วบ่
แม่นไปเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ก็ ซื้อน้ำมักจับแหน่ก็ ต่างจ้างต่างหาเพิ่นแหละไปซอยทางเสาหลาแหน่ก็ทางคนแถวนี้แหละ
โอ้ซื้อเองบ่หรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมา
โดย น้ำมักจับนี่ก็พอดีมีทาง
ทางผู้ใหญ่เพิ่น
พ่อลุงใจดีเพิ่นอยู่ทางพู้นแหละ ฝากเงินมาทาง
บ่เตียง
เบาเตียงแต่บิ๊กก็ว่า
โอ้
เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดกระเทิบอันนี้ให้
โดย
เนาะก็พอดี เบาเตียงลงมาเบิ่งก็พอดีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็พอดีทางสาวมุกดาเฮ็ดให้แล้วเนาะก็พอดี
โดย
เพิ่นก็เอาเงินจำนวนนี้มาให้เฮา เพิ่นก็เลยว่าให้พัดเจ้าอยากได้หยังเพราะว่ากระเทิบมันก็แล้วแล้วเจ้าอยากได้หยังในใจเจ้า เงิน2 ล้านเนาะเจ้าอยากได้หยังเพิ่นว่าอยาก
โดย
เฮาก็ตอบโดยเฉพาะเฮาก็บอกว่าอยากได้น้ำมักจับใส่รั้วเนาะเพราะเฮาอยากได้น้ำมักจับมันน่ะ
โดย
อ้อมรั้วไว้ เฮาก็บอกว่าอยากได้น้ำมักจับเหลือหั้นก็ซื้อข้าวอยู่ข้าวกินซื้อนมลูกเฮาก็ตอบเพิ่นแนวนี้เนาะ เฮาก็พอดีเอาไปซื้อน้ำมักจับหั้นแล้วก็ จ้างหมู่จ้างคู่นำแล้วก็พอดีเบิดไปล้านหนึ่ง
โอ้พออยู่บ่
พอ
อ้อมจักฮาว
ยังเหลืออยู่ ใส่4ฮาว
โอ้น้ำบักจับเบิดจักก้อ
4 ฮาวขึ้นเลย น้ำมักจับนี่ก้อละ100เมตร2ก้อ
โอ้พอเสย
แม่น
โอ้โอ้
เพราะว่า ข้างโต25เมตรหั่น25เมตรลวงยาวอันนั้นได้หาฮาว แต่ตัว15น่ะ ได้4 โดย้ก็ยังใครอยู่สาวมุกดาเอ้ย
โอ
เฮาคิดว่าสิใส่หาฮาวคือกันแหละมันบ่พอ คันสิซื้อไปอีกก้อหนึ่งผัดมันสิเหลือแล้วก็เลยพอแต่ 4โดยผู้ที่กระเทือนน่ะก็เลยหยุดก่อน
พอดีกระเทิน
โดย
อ๋อดีมุกดีใจนำซะเนาะมื้อนั้นไปเห็นแต่เสา วันนี้ไปอีกบัดนี้เพราะว่าใส่หัวเลยเนาะใส่อันนั่นแหละตะข่ายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น เพราะว่า ทางเพิ่นก็เนาะ เพิ่นก็มีความหวังกับเฮาแล้วก็มีความเชื่อใจเฮาหั้นนะ เฮาก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นเห็นสิ่งที่เฮาอยากได้สาวมุกดาเอ้ย
โดย
ก็คือแบบบ่ให้เงินที่ว่าเงินที่เพิ่นโอนมาให้เฮาน่ะบ่ให้มันเสียเปล่า และเฮาก็อยากให้มีรายได้
โดย
โดยแล้วก็เหลือหั้นก็ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อนมลูก
โอ
โดย้ ก็ ว่าเงินล้านหนึ่งแล้วยังเฮาก็คันใช้มันเป็นผลประโยชน์มันก็มีเนาะสาวมุกดามันก็ได้เนาะสิ่งที่เฮาอยากได้
แม่ นๆๆแม่นแหละ
โดย
ก็ญาติบืนเอานำไปซี้แหละเราจั่งได้คันเราบ่บืนก็คือว่าเนาะเอื้อยสูญเปล่า
แม่น มื้อวานนี่ก็หาทั้งสาวหล้าแล้วก็สาวตุ๊ก ไล่ถึง
เอามาเฮาสิซื้อฟุ่มเฟือยก็บ่ได้
แม่น
ให้เพิ่นใส่น้ำมันรถน้ำมันรางให้เพิ่นก็รวมทั้งเบิดก็พอดีเบิดล้านหนึ่ง ซื้อของอยู่ของกินซื้อเอ็มดอกเอ็มร้อยซื้อหั้นซื้อนี่หั้นแหละก็
ทางสละเพิ่นบ่ไปเฮ็ดซอย
แม่น
โอ้
ทางสาวหล้า
อาๆ เอิ้นอ้ายหล้าซะเนาะ
โดยคนสู้ชีวิตเนาะอ้ายหล้า
<laughs> เอิ้นอ้ายหล้าซะ
โดย
เบิ่งเลาหาเป็นเวียกกันส่ำฮอดผู้ชาย
แม่นมื้อนี้เพิ่นก็ว่าสิพาไปอีกมื้อนี้สิไปค้ำเสาเด้
โอ
มื้อวาน้นี้ค้ำยังบ่แล้ว
ค้ำแจมันน่ะบ่
แม่นแต่มันเนิ่งเด้
อืม โอ้พอแบบว่าเราดึงน้ำแบบมันอันนั้นเนาะเราบ่มีเสาค้ำนะมันอยากเยิดเดะ
เฮาดึงน้ำมักจับ โดย แม่นเพราะมันเป็นเสาไม้เนาะเฮาพังมันยังบ่แน่น
โดย
โดย
โอ้อ้าวดีแล้วดีแล้วเนาะก็ถือว่าโอ้ยข่าวดีมาคือกันเด้ไสเนาะน้ำในได้เป็นแนวใดน้ำในเรา
โดย น้ำในก็แล้วแล้วสะดวกแล้วสมมุติใดื
อ ม
มีแต่เฮ็ดรั้วใส่เฮ็ดผักกระตูใส่ก็มีแต่หาแนวไปปลูก
โอ
พัง้เบิ่งถ้ามีแนวปลูกก็พังเบิ่งเป็นหมากม่วงหมากมี่ก็จักสิเป็นแนวใดได้เงินได้คำบ่แล้วจั่งสิไปถามเบิ่งอีก
อืม
ทางกลางเพิ่นน่ะคันบ่เป็นแนวใดให้ก็จั่งสิหาเบิ่งพันธุ์มันไปปลูกใส่
อืมไคอยู่อย่างน้อยก็ได้รั้วแล้วเนาะ
โดย
ได้รั้วแล้วเราเอาหยังไปปลูกก็คือสิง่ายอยู่บัดนี้
โดย
คือสิพ้นภัยอันตรายอยู่ <laughs> จากสัตว์สาวาสิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้าปล่อยสัตว์สาวาสิ่งเนาะ
โดย
เราเอาไปปลูกก็ไคอยู่ดอกมีรั้วมีแคแล้วบัดนี้ โอ้อ้าวก็ดีใจนำน้ำเด้ออกแรงอยู่บ่น้ำ
โดยแฮงได้สาวมุกดา
อื ม เพิ่นเจาะลงเท่าใดอะน่ะ
เพิ่นว่า26เมตรตัวนี้
26เมตร
โดย
อืม
26เมตรเพิ่นว่ากะถึงน้ำก่อนหันเพิ่นน่ะแต่ว่าเอามันลงเลิก
อืมเพื่อแบบตกยามหน้าดอกหน้าแล้งเนาะอัน
แม่น แต่ของแม่น้องมวยได้เลิก28 โดย
28บ่ โอ้เป็นสร้างเดียวกันบ่ซะ
แม่นแต่สองเดียวกันว่า
อืม ถือว่าดิน ใกล้หั้นก็สิเป็นบ้านสายบุญแล้วเด้บัดนี้เนาะ
โดย
ต่างคนก็ต่างรับข่าวดีมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งน้องเมน้องอันนั้นเพิ่นก็เจาะน้ำเจาะในไปคือกันเบิดแล้วเนาะ
แม่น
แสดงว่าบ้านสามหลังได้น้ำเบิดแล้วเนาะ บัดนี้ก็ถ้าสมมุติ เว้าเรื่องร้ายมาเนาะ อพยพก็บ่ย้านบัดนี้ ไปพู้นเลยเด้อบัดนี้
แม่น ไปพุ่นเลยสาวมุกดาเอ้ย
เออ
ก็คือเราก็มีหม้องเริ่มต้นแล้ว
แม่น ก็คือสิบ่ห่วงหน้าห่วงหลังปานใดบัดนี้เนาะ
แม่น คันเพิ่นให้ไปเราก็อพยพนี่ก็ต้องได้ผ่านพ่อบ้าน ผ่านสำมะโนก่อน
โอ้
แม่นคันเรา
เพราะว่าเราขึ้นอยู่กับพี่บ่
คันว่า คันขึ้นอยู่กับพี่ก็ได้ขอแต่เพียงเรามีสำมะโน
โอ
แม่นเราไปพุ่นก็ได้เพราะเราไปแจ้งทางพุ่นถ้าเราบ่มีสำมะโนนี่มันก็สิยาก
้ อืม อืมบัดนี้หั้นเข้าสำมะโนครัวทางพี่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
แม่น ทางเรายังบ่มี
ยังบ่มีบ่
แม่น
อ้าวต้องได้เฮ็ดสำมะโนครัวใหม่บ่เลย
ต้องได้สำมะโนก่อน
โอ
เพราะว่ามีตั้งแต่เมียก็อยู่นำพ่อเฒ่า
้
เพิ่นน่ะมีของเพิ่นน่ะแต่ว่าอยู่นำพ่อเฒ่า
อืม แต่อยู่บ้านพู้น
ก็อยู่นี่แหละ
อยู่นี้
อยู่นี่
แต่ว่าเราน่ะยังบ่ได้เข้านำ
โอ้
แต่ว่า
เพิ่น
โอ
ผัวนี่บ่ทันได้เข้า
้
มีแต่เราไปแจ้งซื่อๆ
เพราะว่าตอนเพิ่นมาเฮ็ดแล้วแบบว่ายังบ่ได้มีเงินเอาขึ้น
อืมอือๆ
แล้วก็เลยบ่ได้เอาขึ้น
แต่ก็เป็นจั่งใดก็อย่าสาวมุกดาแต่ว่าเราก็ยังสิได้เฮ็ดของเราต่างหากอยู่เพราะเราก็ลูกเต้าหลายแล้ว
อืม แม่นเป็นครัวตัวเองน่ะเนาะ
แม่นเพิ่นก็ลูกเพิ่น
อืมแม่นแหละ
เพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่แต่เพิ่นแต่ว่าเรามีเงินมีคำเราก็สิไปแล่นใบยกย้ายเราอยู่บ้าน
อ
แล้วก็สิแล่นเมียออกจากนี่แล้วเอาเข้ากับผัวบัดนี้เฮ็ดของเองต่างหากแต่
ืม อืม เฮ็ดของตัวเองต่างหาก
โดยมันก็สิเป็นไปได้อยู่บ่
อืมได้เนาะ
โดย มันก็สิเป็นไปได้อยู่บ่สาวมุกดาเอ้ย
ได้ ถ้าว่าเราตั้งใจแล้วก็ได้เบิดหั้นแหละ
แกก็บอกเมียเป็นจั่งใดก็สิเฮ็ดของเราเองบ่อยากร่วมเพิ่นเฮาก็ครอบครัวเฮาเนาะ
อืม เออเราก็มีครอบมีครัวแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าความอยู่ความกินเฮาก็ส่งเพิ่นแต่ว่าสำมะโนนี่เฮาอยากแล่นออกต่างหาก
ก็เลย อืม โดย
ลูกเต้าเฮาก็หลายแล้วตั้งแต่เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วก็มันจั่งบ่ยากนะสาวมุกดา
อ
โดืย
มไปนั่นมานี่เนาะ
แม่น
มีแล่นเรื่องแล่นราวหยังก็คือสิง่ายอยู่
ตั้งแต่เราจะเฮ็ดบัตรประจำตอกประจำตัวไว้ประมาณนี้แหละ
อืมแม่นล่ะ
ของเพิ่นน่ะเอาไปแล่นบ่ได้มันเปื้อน
มันเปื้อน
แม่นจักเพิ่นไป
นั่น
โอ
เฮ็ดถูกซังมันแด้ง
แบบเวลาฝนตกแล้วแบบเพิ่นเอาเมี้ยนบ่อนนั้น มันรั่วนะ
มื้อน่ะเอาไปลงทะเบียนโทรศัพท์มื้อน่ะเอาสำมะโนเพิ่นไปลงเพิ่นก็ว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้มันเปื้อนเด้มันแดงเด้
โอ
หม้อง้รูปมันน่ะมันแดงเนาะ
ตาพ่อบ้านมันแดง
ตาพ่อบ้านแดงเบิดเลย
อืม
แล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ก็จนเอาสำมะโนสาวหล้า
โอ
ไปเฮ็ด้
โอ้บัดแสดงว่าบัดนี้ มีนั่นมีนี่เข้ามาก็ยากตั่วซะ
แม่นยาก
เนาะ สิใช้เอกสารหยังก็ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ้าว
คันว่าเฮ็ดสำมะโนแล้วแหละแบบว่าคันเฮ็ดแล้วแหละสิไปเฮ็ดอันบัตรประจำตัวไว้
อืม
เทื่อแบบว่าลางเทื่อเราบ่อยากถือสำมะโนไปเราก็ถืออันบัตรประจำตัวไป
แม่นน่ะถามแหน่ถ้าสมมุติว่าบัตรประจำตัวแบบ เราบ่เคยมันยังบ่ทันเบิดอายุซี้แต่ว่าเราอยากเปลี่ยนเล่มใหม่เดะเขาเจ้าเฮ็ดให้ได้มื้อเดียวบ่
มันก็สิอยู่ในระยะประมาณ3มื้อแหล้วสาวมุกดาเอ้ย 2มื้อ3 มื้อประมาณนี้
โอ้
คันเฮ็ดใหม่น่ะก็ เป็นเดือนพู้นบ่อาทิตย์2อาทิตย์
ทิศเป็นทิศ
ประมาณ
นางพูนแล่นน่ะ 2
ทิศสองทิศนี่
บ่ได้ลองไปถามลองเบิ่งเพราะว่าของสาวมุกดาไปเอาเงินน่ะเขาจนถามตัวเลขหน้านี่ไปเบิดแล้ว
อาทิตย์เนาะ
แต่มันยังบ่ทันได้เบิดอายุซ้ำ
ก็บ่เกิน2มื้อดอกสาวมุกดา2มื้ออาจสิได้เพราะเขาคันเราสั่งเขาเร่ง
อันคือว่า แม่ลูกอ่อนไปเฮ็ดนะ
บ่ได้เฮ็ดใหม่3อาทิตย์
3ทิศพู้
แม่น
เออคันเราเฮ็ดใหม่อยากโดนอยู่
แม่น
แต่ว่านี่เรามีข้อมูลเก่าอยู่เดะแต่เราไปเปลี่ยนเล่มใหม่
คันเรามีข้อมูลเก่าก็
ก็บ่เกิน2 มื้ออยู่ใน2 มื้อแหละ
มันก็ บ่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อดอก
ได้
อืมบ่ได้ถามผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วนี่สิไปทางไหนซะนี่คืออยู่ล้ออยู่แค
อืม
นี่ว่าตัวนี้ก็สิไปอยู่น้ำไปซักเครื่องมาก่อน
นี่ อ
แล้วสิไปอยู่เอาน้ำมาเมียนใช้
ืม
โดยแล้วก็สิโทรหาสาวหล้าเข้าไปดินให้เพิ่นมาแก้เอาหลักอันนี้
โดย โอ้
ไปค้ำ
โอ
โดย้
โอ้เดี๋ยวไปบัดนี้สวนผักสวนมีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคืออยู่บัดนี้เนาะ
มื้อวานนี้บ่ได้รดเบิดมื้อ
อืม
ไปดิน
บ่อยู่ว่าติ
แม่นจนค่ำ
โอ้
ไปทางพุ่นปะทางพี่ไปจนได้ไปปลูกสองทางให้กระเต็กซ้ำได้
จักสิแล่นทางใดทางยาบัดนี้เอ้า
แม่นคันเราได้ย้ายไปพุ่นแล้วก็สบายดอก
แม่นแหละ
โดย
อืมพุ่นก็คันเราปลูกอันเป็นต้นไม้ก็ บามือไปรดก็ได้เนาะ
แม่นเราว่ามื้อไปรดไปจอบก็ได้
มันบ่นั่นปานใดดอกมันบ่คือผักตัวน่ะ
แม่น
อืม
คันเราสิปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหมากแตงเราก็ ขี้คร้านอยากไปเที่ยวรด
อืม
มันไกล
โอ้สิไปปลูกหยังไกลแท้เนาะปลูกนี่ก็
โดย
ครัวจนบ่หวาดบ่ไหว
ปลูกนี่ก็ยังสิบ่ไหว
แต่เบิ่งในผักน่ะไก่เขาเข้าไปตอดจนเบิดแล้วผักน่ะรักษาอยู่นี่ไก่
อืม อื
จนบ่ยังใบเลย
ม ไก่ผู้ใดซะไก่เจ้าของ
ไก่เฮือนลุง
โอ้
คันไก่เจ้าของนำ มันบ่ไปขายหรือว่าไป
<laughs>
มันบ่มีเงินแล้วมันก็ขายเด้
เออ
สาวมุกดาเอ้ย
อืมแล้วเป็นจั่งใดหลังจากขึ้นหงขึ้นหอใหม่บ่ได้อันนั้นบ่ บ่ได้แปลกหูแปลกตาบ่ก็ไคแน่อยู่ดีมีแรงเบิดทุกคนบ่บัดนี้
ก็ธรรมดา แม่น ปกติ
แล้วนางน้อยได้มื้อวันพระวันพรวันสงฆ์วันศีลน่ะบ่ได้ให้บ่
บ่ได้ให้ได้แม่น
เออ
ธรรมดาค่ำมาก็มีแต่นอนลิ้น
เออ
ฮู้เลยได้เดี๋ยวนี้สาวมุกดาแต่เก่านะให้เดี๋ยวนี้เพิ่นฮู้ได้
โอ้ อืม
ปิดมาดูลูกปิดมาดูปิดมาดูปิดมาตุญาดูตุญาดูโอ้ยตุญาดูลูก
<laughs> สอนแต่ขนตา
เพิ่นถ่ายสองเทื่อ
ว้ายตุญาเบิ่งเบิ่ง
บ่
เพิ่นสุเด้
อืม อือๆ
เพราะว่าเพิ่นอยากย่าง
ว่าสิตัดผมให้ไปมื้อแลงตัดซื้ออันนั้นมีตัดมา
โอ้
ซื้อมีตัดมาสิตัดผมให้เพิ่น สระหัว
<laughs>
ผมแล้วเพิ่
อันเด้
อ้าวสินอนแล้วบัดนี้
นจ่อย
โอ้สะออนแต่ขนตาเพิ่นหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
ตุญาดูลูกตุญาดู
เป็นบ่
เบิ่งเบิ่งบ่สิให้เบิ่ง
<laughs> ปีเท่าไรนะนี่น่ะ ปีจักเดือนน่ะ
8 เดือน
ปี8เดือน
8 เดือน
8เดือน
แม่
โอ้
ทันได้ฮอดปี
<laughs>
8 เดือน
ซ้ำ
โอ้ก็ไวเด้เนาะใหญ่โอ้
นะลูก
ไวอีหลี
8 เดือนนะลูกเนาะ
แก้มเอาเป้าอยู่
ฮะ
โอ้ยังกินนมเอื้อยเองบ่
กินนมกล่อง
เออ
นมเองไงกินนมกล่องไง
โอ้
เมื่อวานนี่ก็ซื้อจักกล่องเมื่อวานนี่ซื้อ2 กล่อง
หักส่วนหลายนมกล่องเพิ่น บ่สู่กินนมกล่อง
อืม
ยามเพิ่นอยากนอนน่ะเพิ่นดูดนมแม่เพิ่น
<laughs>
คันอยู่นำพ่อน่ะกินนมกล่องนะลูก
เออคิดว่าอยู่นำพ่อได้กินนมพ่อ
อยู่นำพ่อกินบ่ไล่เลยพ่อบ่มีนมเลยนะลูก
<laughs> เออ บัดนี้พอบ่บัดนี้หรือยังสิเอาอีกอยู่
พอแล้ว
อืมบ่ไหว <laughs>
ฮอดแบบยามบุญยามศีล
อืม
แล้วก็อยาก
ปีใดก็ไปอุ้มแต่ลูก
อืม
ฮอดยามบุญมาได้ก็
โอ้ยมักระเบิดได้ลูก
อ้าวๆมันระเบิดเพิ่นแตกใส่มือเด้อเออเออโยนไปทั่วทีปเด้อ
โอ้โหตัวยาบ่
<laughs>
เบิ่งกล้องไว้ลูก
ไปหาพ่อแนวนั้นแหละ
อืม
เมื่อวานนี่เพิ่นนั่งเล่นเนาะเมื่อวานเพิ่นนั่งเล่นในกลางเดินกับอ้าย
โดย
พ่อเพิ่นมาค่ำ มาค่ำแบบบ่ได้เฮ็ดคือบ่เห็นเพิ่นนี่แหละเมื่อวานนี่ย่างกายว่าให้ซักแงกๆนำ
อ้าว <chuckles>
ทั้งไห้ทั้งคลานไปหาเอ้าว่ะ
โอ้
บดพ่อมาเอาแล้วก็ดิ้นสะอึกสะอื้น
เออดีใจเนาะ
แม่น
<chuckles> เออเด็กน้อยกำลังติดพ่อติดแม่นี่ ตอนค่ำตอนคืนเพิ่นก็บ่ได้ให้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นบ่ได้ให้
เออ เอาไคแน่แล้วซะ
ไข้แล้วซะบ่ได้เพิ่นก็เซาแล้วได้ฮู้เลย
อืม
พอยามมื้อแลงเราจูดธูปตลอดเด้
แต่กี้เดี๋ยวได้ยินว่ามีแต่ไห้กับไห้เนาะอืม
เราจูดธูปตลอดทุกแลง
เออ เดี๋ยวนี้ก็จูดบ่
แม่นจูดยามมื้อแลงเราก็จูดประมาณ
เออ จูดนี่คือเอิ้นหาเพิ่นบ่หรือแบบใด
แม่นเอิ้นให้เพิ่นปกปักรักษาแล้วก็ในเรือนในซาน
อืม
เอิ้นให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง
อืม
โดยแบบยามหลับยามนอน เราก็จูดธูปภาวนาขอเพิ่นขอพรแบบให้อยู่ดีมีแรง
อ
ก็ปืระมาณนี้พอทุกมื้อแหละสิได้จูดประมาณช่วงตะเวนประมาณ6
ม
โมง
อืม ถือว่าหลังจากที่ตั้งเพิ่นขึ้นไปแล้วก็ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
แม่น
ดีแล้วบัดนี้เนาะ จะได้อยู่เย็นเป็นสุขในบัดนี้เนาะอีหล่าเนาะ
โดย
ปีใหม่แล้วเอาแต่สิ่งดีๆเนาะลูกเนาะ มื้ออื่นก็ต้อนรับปีใหม่แล้ววันที่
<laughs>
1นี่
โอ้ ออกแล้วล่ะว่า
เนาะลูก เบิ่งๆ
มื้ออื่นก็เป็นปีใหม่เนาะโอ้ยปีหนึ่งผ่านไปแป๊บเดียวเนาะ
แม่น
คือว่าคราวเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอาซะบัดนี้ก็สิบ่รบกวนทางบ่าวพัดเพิ่นเนาะยันว่าเพิ่นพาวพังไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเพราะว่ายังสิเข้าไปดินอยู่บ่มื้อนี้
แม่นไป
โอ
ลักหัว้นั่นแหละ เมื่อวานนี่ก็ทั้งผู้นิ่งน้ำมักจับก็นิ่งผู้อัน ขุดคุ้มก็ขุดเพราะมันเหลือด้านหนึ่งเด้
โอ้ โอ้
ช่วยกัน
แม่นแหละ เพิ่งกันเนาะยามอันนี้อ้าวซะสิบ่รบกวนทางบ่าวพัดเพิ่นก็ให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อทางบ่าวพัดเพิ่นสบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคน
โดย โดยสบายดีเด
เด้อ้
อ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ดีอกดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี